สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะฮะ สวัสดี อ่า ผู้ชมทุกท่านนะฮะ ที่ ผ่านมาเจอ คลิปของน้าบังนะ วันนี้น้าบังก็พาเพื่อนมา ลองวิ่งวิ่งมาสำรวจหมาย ใหม่ๆดูฮะ พอดีได้พิกัดจากน้องที่ เป็น เอฟ ซี ติดตามช่องน้าบังอยู่ฮะเขาแจ้งพิกัดมาแล้วครั้งก่อนน้าบังมาเนี่ยมันเข้าไม่ได้ฮะ หมายนี้ตรงหน้าทางเข้ายัง ยังยังเป็นยังเป็นยังเป็นดินเละๆอยู่นะฮะ ถ้ามอไซค์เข้ามาได้นะบังวันนี้นะบังเอามอไซค์เข้ามา เดี๋ยวนะบังจะพามาดูสภาพหมายฮะ นะบังเพิ่งมาถึงเมื่อ สักครู่เนี่ยแล้วก็เลย มา เลยลองพาเพื่อนๆมาเข้ามาดูฮะ ว่ามันจะพอ มีตัวมี ปลาขึ้นให้เราเห็นบ้างหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเพื่อเป็น ทางเลือกในการตัดสินใจฮะว่าน้าบังจะเข้ามาถ่าย ถ่ายคลิปอ่าตกปลา ที่นี่ที่นี่ที่นี่หรือเปล่าเพื่อเพื่อ ถ้ามันมีปลาขึ้นให้เห็นบ้างมันก็ยังพอมีมีกำลังใจที่จะเข้ามาถ่ายฮะเดี๋ยวน้าบังจะลองยืนดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวน้าบังจะ เปิดอ่าดู สลับด้านกล้องไว้ให้เพื่อนๆได้ดูหน้าหน้าหมายฮะว่าหมายแต่หมายสวยมากฮะไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่เป็นสภาพหมายฮะนี่ร่มร่มรื่นเลยฮะต้นไม้เยอะครับผม นี่ครับบ่อของเราโอ้โหสวยมาก หมายนี้นะบางแนะนำเป็นมอไซค์นะฮะนี่ก็มีร่องรอยเพื่อนๆนักตกปลาตกกันอยู่ฮะ มีบาร์วางเบ็ดมี มีเปด้วยฮะเพื่อนแต่ขยะก็เริ่มมีแล้วฮะ เนี่ยสภาพหมาย หมายสวยมากครับที่นี่หมายสวยมากฮะแต่นะบางยังไม่เคยเข้ามาลองสักครั้งเลยนะครับเพิ่งจะได้ เพิ่งได้พิกัดจากน้องจากน้องมาฮะน้องฟุกครับผมน้องฟุกเขาแจ้งพิกัดมา แล้ววันไอคลิปที่นะบังไปได้ประกายกับนายเอก็ ที่นะบังแจ้งว่าเลิกได้กลับวันนั้นเราได้เลิกเร็วฮะได้กลับเร็วแล้วก็เลยวิ่งมาดูที่นี่นะแต่ว่ารถยนต์น่ะ นะบังเอาเข้ามาไม่ได้ฮะวันนั้นมันยังทางมันยังเละๆอยู่ฮะ แต่หมายนี้ถ้าถ้าฝนตกอะรถยนต์เข้าไม่ได้เลยฮะเพราะว่าทางเข้าเขาเป็นดิน เป็นดินเป็นทางดินเหนียวเข้ามาฮะ ก็จะติดกับนาชาวบ้านเนี่ยทุ่งนาด้านแต่บางพายดูด้านบนฮะ ลมลื่นนะเนี่ยโอ้โหต้นไม้รอบเลยฮะ เดี๋ยวบางจะขี่พาเข้าไปดูด้านในว่า ว่าพอมี เนี่ยร่องรอยเพื่อนเพื่อนนักตกปลา <laughs> ปักบากันทั่วหมดเลย หมายนี้น้องฟุกแจ้งว่ามีพอมีมีปลานิลตัวสวยๆนะ แต่ แต่นะบางก็ ถ้าอยากจะให้ชัวร์นะบางก็เดินนะบางจะเข้ามาถ่าย ถ่ายคลิปเช็คเช็คดูฮะถ่ายคลิปเช็คดูว่า จะตัว จะมีตัวมีไซส์ประมาณไหนฮะถ้ามีโอกาสได้เข้ามาถ่ายนะฮะถ้าทางเขาแห้งอะฮะแต่ตอนนี้นะบังคงยังเข้ามาไม่ได้นะเพราะวันนี้นะบังเอาแค่มอไซค์วิ่งมาดูวิ่งมาสำรวจ แล้วก็เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ เวลาออกหมายก็สะดวกไปรถมอไซค์ก็จะได้ ลองวิ่งตามมาดูกันฮะเดี๋ยวนะบังพาไปดูด้านในนู่นนี่เข้า นี่ฮะทางเข้าเลาะนาเข้าไปได้ถึงนู่นเลยฮะ ถึงนู่นเลยรอบบ่อหมายนี้วิ่งได้รอบเลยฮะเนี่ยรอบๆนี่เลย แต่เป็นมอไซค์เข้ามาจอดได้เลยฮะถึงหน้าหมายเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกัน ไปฮะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันครับเพื่อนนี่ <laughs> โอ้โห โอ้มีรอยเพื่อนๆนักตกปลาตกกันค่อนข้างเยอะฮะ ถ้าถ้าลักษณะนี้ก็นะบางคิดว่าน่าก็น่าจะมีตัวบ้างฮะ ไม่ไม่น่าจะเหงาแล้วถ้าเข้ามา ถ้าเพื่อนๆท่านท่านท่านไหนสะดวกที่จะเข้ามา ลองดูก็มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวนะบางจะปัก ไอ้หมุดพิกัดไว้ให้ครับผม เนี่ยหมายก็จะขี่มอไซค์ไปได้รอบเลยฮะ แต่ภาพด้านในครับผมมอไซค์ขับได้รอบเลยนะ หมายนี้มอไซค์วิ่งได้รอบเลยนี่ทุ่งนาโอ้โหสวยมาก ข้าวข้าวกำลังกำลังยาวกำลังสูงเลยฮะ โอ้โหสวยมากก็ถือเป็นหมายที่สวยแล้วร่มรื่นนะร่มรื่นที่นี่ร่มรื่นเลยแหละครับ นี่มี ตรงนี้จุดตรงนี้จุดนี้สวยฮะเพื่อนเดี๋ยวนะบางจอดดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหตรงท่าท่าหน้านี้สวยมากฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม เหลี่ยมเหลี่ยมนี้สวยเลยฮะ ถ้าเพื่อนเข้ามานะบางแนะนำนะเหลี่ยมนี้สวยมากฮะ เหลี่ยมนี้สวยมากครับเนี่ยแต่ก็มีร่องรอยนะนะเขาปักเสาไว้ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในอีกฮะ เดี๋ยวลำบากหน่อยนะนะบางถ่ายถ่ายคนเดียววันนี้นะบางวิ่งมาดูคนเดียวนะเอเขา นะเอมึนหัว ไปดมไอ้น้ำยา ขัดขัดเงาที่ทำงานมามึน <laughs> นะบางเลยขี่รถมาคนเดียว มาสำรวจดูเดี๋ยวเพื่อมีหมายดีๆไว้ตกปลากันฮะ โอ้โหมีแต่จุดสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ โอ้โหสวยสวยมีจุดที่สวยนะเนี่ย โอ้ทางนี้มอไซค์จะขี่ยากนะฮะนี่ <laughs> ตันตัน สวยมากครับหมายสวยมาก โอ้มีปลาหนูนะมีปลาขึ้นนะปลาใหญ่ฮะปลาใหญ่ขึ้น โอ้หมายสวยจริงฮะ อ่ะก็ผ่านไปสำหรับหมายที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะบางจะลองวิ่งวิ่งดูสักห้าหมายฮะถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกนะฮะ <laughs> แต่ถ้าถ้าฝนตกก็คงจะพอแค่แค่ที่นี่ฮะ เพราะว่าตอนนี้ฟ้าร้องแล้วฮะนะบางไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่ที่ฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สำหรับหมายนี้เดี๋ยวเราก็ ให้ดูบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวนะบางลองลองลองวิ่งไปดูอีกที่หนึ่งว่านะบางจะพอไปได้หรือเปล่าฮะเพราะว่าฝนมันมาด้านที่นะบางจะไปพอดีฮะไปเดี๋ยวถ้า ถ้าไงก็ ฝนมันตกเดี๋ยวเราก็หาที่หลบ แล้วก็บอกบอกลากันฮะถ้าไม่ตกก็เดี๋ยวได้ไปกันต่อ <laughs> ไปกันเพื่อน อ่านี่ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะใกล้ๆกับตรงเมื่อด้านหมายเมื่อกี้ฮะ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สองฮะ บ่อนี้จะเป็นบ่อทรงยาวๆให้อยู่ทางทางที่เราจะวิ่งเข้าไปไอ้หมายที่บังไปไปหมายที่นะบังไปเปิด พิกัดให้ไอ้จุดแรกฮะ อันนี้จะอยู่ที่เดียวกันครับผม ก่อนนะบางก็แนะนำหมายนี้อีกที่ฮะแต่ว่าหมายนี้จะด้านหน้าเขาจะมีหญ้าหน่อยฮะ ถ้าถ้ามาลงก็ ต้องตัดหญ้าอ่าตัดหญ้าเนี่ยนะบริเวณบริเวณนี้ออกสักหน่อยนึงฮะ นี่ครับผม ก็มีร่องรอยชาวบ้านเขา สูบน้ำบ้างลงลงข่ายก็มีบ้างพอมีบ้างฮะ แต่น้ำดีครับผมน้ำดีทั้งสองบ่อฮะก็เอาไว้เป็นทางเลือกครับผมเพื่อนๆถ้า เพื่อนๆไม่มีไม่มีที่ไปฮะถ้าใช้รถ ถ้าใช้รถมอเตอร์ไซค์ออกหมายอยู่ช่วงนี้ก็พอเข้ามาได้ฮะแต่ถ้าเป็นรถยนต์ยังยังไม่แนะนำไม่เข้าฮะไปเดี๋ยวเราไป ต่อกันอีกที่ฮะ จุดที่สองครับผมเป็น อ่างเก็บน้ำหนองบอนนะ จุดที่นี่ก็ร่มรื่นนะฮะแต่ว่าตัวปลานะบางไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงฮะ นี่ฮะตกได้ตลอดแนวฮะมีร่องรอยเพื่อนๆนักตกปลาตกอยู่พอสมควรนะผม ที่นี่เขาจะเป็นอ่างคล้ายๆลักษณะคล้ายๆอ่างอ่างเก็บน้ำฮะอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กฮะ ก็ มีการทำประมงทุกประเภทนะ แหข่ายก็จะมารวมอยู่ที่นี่ฮะเพราะว่าทางโครงการเขาเปิดให้ ให้หากินกันได้ฮะไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงห้ามครับผม ก็ อาจจะมีห่วงห้ามก็ตามฤดูกาลนะช่วง น้ำแดงน้ำแดงปลาวางไข่อะไรเงี้ยถ้าเจ้าหน้าที่เขามาเจออาจจะมีเขาอาจจะตักเตือน บ้างฮะ นะบางก็คิดว่าประมาณนั้น ถ้าผมสภาพสภาพหมายฮะ ร่มรื่นนะที่นี่ร่มนี่ร่มรื่นมากนะบางไม่ได้มานานมากนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในนู่นกันฮะ อ่ะนี่ครับผมสภาพหมายฮะแต่ตอนที่น้าบางกำลังถ่ายอยู่นี่ฝนพอดีฝนก็ตกฮะ น่าจะเป็นฝนที่เขาจะจะตกผ่านฮะ เดี๋ยวน้าบางจะรีบเก็บบรรยากาศไปแล้วนะบางรีบออกจากที่นี่เลยฮะเนี่ยที่นี่ก็หมายสวยฮะ มีน้านั่งตกชิงเหลียวอยู่ด้านในครับผมน้าบางแวะไปพูดคุยมา น้าเขาว่าปลานิลใหญ่ยังไม่เจอครับปลานิลใหญ่กินอยู่หน้าท่อด้านนอกนู่นนะตรงทางที่น้าบางเข้าเดี๋ยวน้าบางจะถ่ายให้ดูว่าตอนออกไปเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะ นี่ครับผมน้าเขา น้าเขาแจ้งว่าใน ในคลองส่งเนี่ยฮะปลานิลกินนะฮะ ปลานิลกินแต่เป็นปลานิลไม่ใหญ่ฮะ เนี่ยที่เป็นน้าน้าเขาตกกันอยู่ตรงนู้นเยอะๆนู่นแหละ นี่ฮะตรงแถวปากท่อแถวคลองท่อนี่ฮะปที่น้าๆที่เขาตกชิงเหลียวเขาแนะนำนะบางมาครับผม เพื่อนๆที่ ยังไม่มีหมายก็เชิญได้นะฮะวันหยุดนี้ ไปเดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อครับผมฝนตกนะฮะ อ่ะตอนนี้นะบางก็ได้เดินทางมา สู่หมายที่ เท่าไหร่นะสามหรือสี่ <laughs> ลืมแล้ว เนี่ย หมายนี้ตอนนี้มันมีบัวขึ้น มีบัวขึ้นขอบขอบฮะ เนี่ยบัวขึ้นขอบขอบ หน้าดินหน้าหน้าดินน่าจะลงยากแล้วฮะ หน้าดินหน้าดินหน้าดินน่าจะยากน่าจะยากฮะถ้า น่าจะเป็นประเภท ปลาชะโดหรือเปล่าอย่างนี้น่าจะเป็นพวกเหมาะเหมาะกับสายตกชะโดฮะ นี่ฮะ แต่ก่อนนะบางตกอยู่แถวนี้ฮะเนี่ยตรงต้นไม้ใหญ่เนี่ยฮะจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ นะบางก็ตกอยู่แถวนี้ฮะแต่ตอนนี้เขามีกกขึ้นแล้วก็มีบัวขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลอง ลองมาดูด้านในฮะ ดูว่าจะประมาณไหนมันจะพอมีที่ตกหน้าดินหรือเปล่าฮะ นี่ฮะสภาพหมาย โหบัวขึ้นเยอะเลยฮะเพื่อน สงสัยเราจะหาจุดลงหน้าดินยากฮะ ถ้าจะตีถ้าจะตีหน้าตีหน้าดินก็จะต้องเป็นพวกสายที่ใหญ่ๆนะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องไปแหวกไอ้ทางกกทางด้านตรงข้ามนู่นนะ ด้านตรงข้ามนู้นยังไม่มีบัวฮะตรงด้านขวาจอฮะ แต่ช่วงบริเวณนี้ที่น้าบางเคยตกนี่เนี่ยแถวนี้เต็มเต็มหมดแล้วฮะ บัวขึ้นเต็มหมดเลยครับผม เนี่ยฮะจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะหนูที่ไม่มีบัวฮะด้านด้านนู้น นะฮะประมาณประมาณอ่า นะฮะ ตำแหน่งนู่นฮะตรงนู้นฮะตรงนู้นยังไม่มีบัวฮะตรงปลายนิ้วน้าบางด้วยฮะ ตรงนั้นจะยังเส้นนั้นจะยังไม่มีบัวฮะ เจาะเจาะกกแล้วลงไปตกได้ฮะ ไปเดี๋ยวนะบางพาไปดูอีกหมายหนึ่งครับผม แล้วเดี๋ยว มาดูอีกอีกที่นึงครับผม จุดนี้จะอยู่ห่างจากจุดเมื่อกี้สัก ระยะหนึ่งฮะเดี๋ยวนะบางต้องวางโทรศัพท์ก่อนฮะ เพราะว่าทางค่อนข้างลื่นฮะเดี๋ยวนะบางต้องลุยเข้าไปถ่ายด้านในให้ดูฮะ ครับผมอีกจุดหนึ่งฮะ จุดนี้ปลานิลเยอะที่นี่ปลานิลเยอะมากฮะ นะบางเคยมาตกฮะตอนช่วงก่อนหน้านี้ฮะแต่ว่าไซส์เขาจะยังไม่ใหญ่ฮะแต่หลายเดือนแล้ว นู่นนะ โอ้โห นี่แสดงว่าโอ้โหปลาขึ้นเยอะมากกันเพื่อน นี่ฮะเดี๋ยวนะบางจะถ่ายอะไรให้ดูฮะ นี่บานี่บาเบ็ดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหเยอะมาก โอ้โหเยอะจริง หนูท่าปลาเป็นฝูงเลยฮะ ที่นี่หมายสวยหมายนี้สวยฮะ นี่ฮะเพื่อนหมายสวยมากฮะ เดี๋ยวหมายนี้นะบางมีโอกาสนะบางจะเข้ามาถ่ายให้ดูฮะ แต่ที่นี่มีฮะปลานิลมีเลยมีตัวแน่นอนนะที่นี่มีตัวแน่นอนนะแต่ว่าจะเล็กเล็กใหญ่จะปนกันนะ จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันเพราะว่านะบางเคยเข้ามาหา เอฟ ซี นะ เอฟ ซี เขาตกอยู่ที่นี่แหละ เขาก็ได้ไปตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างฮะปะปนกันไปฮะ อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้ ฝนตกฟ้าร้องใหญ่ฟ้าร้องนะฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวนะบางต้องขอ จบจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ฮะประมาณน่าจะประมาณสี่ห้าหมายนะที่นะบางเสียงฟ้าร้องฮึมๆมาแล้ว ประมาณ สี่สี่ห้าหมายนะที่นะบางได้พาเพื่อนไปดูมา ก็ ก็เดี๋ยวเรา ลากัน แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็หวังว่า ไอหมายที่นะบางได้พาเพื่อนๆไป สำรวจดูก็ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างฮะไม่มากไม่มากก็น้อยฮะใครอยู่ใกล้บริเวณไหนก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูฮะเดี๋ยวนะบางจะ ปักหมุดพิกัดไว้ให้ทุกที่ที่นะบางไปวันนี้ฮะ อ่าประมาณนี้ครับผม จริงๆอยากไปต่อนะฮะแต่ว่ามันไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้ฝนมาแล้วฝนมามืดตื่นแล้วนะเนี่ยนะ ดำไปหมดเลยครับผมอ่ะไป ลากันไปแต่เพียงนี้ครับผมขอบคุณมากครับ ไปเดินทางกลับกันฮะเดี๋ยวเราลากันด้วยหมายนี้เลย <laughs> หมายสวยมากเลยที่นี่แต่นะบางต้องเข้ามาให้ได้ฮะ นักตกปลานะบางคิดว่าวันหยุดต้องแน่นแน่เลยฮะที่นี่ฮะ ไปเรากลับกันดีกว่าฮะฝนมามืดแล้ว